ตำรวจห้วยกระเจาโพสต์เฟซล่าสามโจรย่องเบาฉกแบตเตอรี่สำรองส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตบริษัท ที โอ ที ทำเดือดร้อนทั้งตำบลผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจสถานีตำรวจภูธรห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีได้นำภาพคนร้ายที่ก่อเหตุใช้คีมเหล็กตัดกุญแจเข้าไปขโมยแบตเตอรี่ที่มีเอาไว้สำรองในการส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตของชุมสายโทรศัพท์บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนจำนวนสี่ก้อนที่ติดตั้งเอาไว้ภายในห้องชุมสายโทรศัพท์ท้องที่หมู่ที่หนึ่งตำบลดอนแสลบอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กพร้อมกับระบุว่าประกาศจากกรณีเหตุลักแบตเตอรี่ของชุมสายบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ที โอ ที บริเวณหมู่ที่หนึ่งตำบลดอนแสลบอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีหากมีเบาะแสรู้จักหรือพบเห็นบุคคลคล้ายในภาพโปรดแจ้งสถานีตำรวจภูธรห้วยกระเจาหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ ศูนย์ หก เก้า เก้า หรือ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม เก้า ข้อมูลหรือเบาะแสที่ได้จากท่านจะไม่มีการเปิดเผยถึงที่มาของข้อมูลแต่อย่างใด ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายยุทธศักดิ์ขุนแสนเจ้าหน้าที่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนเล่าว่าชุมสายดอนแสลบอยู่ติดกับวัดสากระเบื้องโดยช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาได้มีคนร้ายเป็นชายจำนวนสามคนใช้คีมตัดเหล็กตัดกุญแจเข้าไปขโมยแบตเตอรี่ยี่ห้อวิซูโนขนาด สิบสอง โวลต์ สี่สิบ แอมป์จำนวนสี่ลูกไปทำให้ส่งผลกระทบต่อวงจรเช่าและอินเทอร์เน็ตหมู่บ้านโรงพยาบาลห้วยกระเจาสถานีตำรวจภูธรห้วยกระเจาฟาร์มหมูฟาร์มไก่และสถานที่ราชการอื่นๆที่อยู่บริเวณตำบลดอนแสลบใช้การไม่ได้ซึ่งเรามีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดเอาไว้ภายในและได้มอบหลักฐานทั้งหมดให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรห้วยกระเจาไปแล้วสำหรับแบตเตอรี่ที่ถูกสามคนร้ายขโมยไปนั้นมีราคาอยู่ที่ลูกละ สามพันสองร้อย บาทรวมเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท